เรากำลังทำแหนมกันนะคะ ทำกินเอง คนที่ทำนี่คือพยาบาลส่วนตัว หน้าอาจจะไม่ค่อยยิ้มนะคะ เพราะนางเป็นเสือยิ้มยาก เมื่อกี้เราใส่ผงนัวไปแล้ว ตอนนี้เราก็ใส่หนังหมู ใส่เยอะนะคะ ชอบ ชอบกินหนัง โอ้ย ใส่หมดเลย
ใส่กระเทียม
กระเทียม กระเทียมใส่หมดเลยเหรอ
ไม่
เออ ใส่หมดไม่ไหวนะ มันเหม็นอะ
ใส่ข้าว
ข้าว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใช่ไหมอืม
ข้าวเหนียวแช่น้ำก่อน
ข้าวเหนียวใส่หมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มันจะได้เปรี้ยวๆ ทำ ทำไม่มีสูตรนะคะ คืออยากใส่อะไรก็ใส่อ่ะ
เอาผงนัวอีกไหม
ผงนัว อืม ใส่หลายแซ่บหลาย เพราะเป็นคนชอบกินผงนัว เกลือใส่
พอแล้วเดี๋ยวเค็ม นวดให้เข้าที่
นวดให้เข้าที่ ให้เข้าที่เข้าทาง
นวดสองมือนะคะ
อ่า ออกเลย เขาต้องนวดจนกว่ามันจะเหนียวเหนียว
ใช่ นวดจนกว่าเครื่องปรุงและข้าวเหนียวเส้นหนังหมูจะเข้ากับนั่นจนเหนียวจนปั้นเป็นก้อนได้ ถ้านวดไม่เหนียว แหนมหมูก็จะเสีย อีสานเขาเอิ้นคั่น
อืม
คั่นจนเป็นฟอง
อืม
ถ้าใครอยากหอมอยากให้ส้มหมูหอมก็ใส่กระเทียม ยี่สิบบาทก็ฉีดหนึ่ง
ออนซอนหนังหมูมากเลยอ่ะ บางบาง
สั่งตรงจากน้ำพอง
สั่งตรงจากน้ำพองจังหวัดขอนแก่น นึกถึงยายทอนเลยอะเนาะโอ้คิดถึงแกจัง
อย่าไปทำส้มหมูขายนะ
โอ้ยเราไม่ดีอะ ระวังถ้วยหล่น
ได้แล้วค่ะ
แบบสะใจมากยังยัง
ไม่ใช่กำลังได้แล้วค่ะ
น้าว่าใส่เกลือน้อยเกินไปหรือเปล่า
เอาอีกเหรอ ได้เค็ม
เธอน่ะกินจืด จืดไปไม่นัว
เข้มไปกะสิยาอีกล่ะ
ไม่ยากดอกมันยังนัว
ถ้าเค็มก็เอา ถ้าจะกินก็เอามะนาวตัดนะคะ เอามะนาวเอามะนาวตัด ทำขายได้เลยนะ
มันต้องคั้นเหนียวเหนียวเลยนะวัน
ใช่ อันนี้ยังไม่ได้ที่นะเนี่ย
ยังยัง
ต้องเอาอีก
หอมนะ
หอมเริ่มหอมแล้วจ้า
ไม่ต้องใส่กระเทียมแล้วใช่ไหมพอแล้วเนาะ
ถ้าไม่ชอบกระเทียมเยอะก็ใส่แค่นั้น
อืม
ยี่สิบบาทใส่ครึ่งนึงก็สิบบาท
อืม
ถ้าคนที่ชอบกระเทียมเยอะก็ใส่ยี่สิบบาทหมดเลย กระเทียมต้องปอกนะจ๊ะ
อันนี้อันนี้ใส่หนังใส่ ใส่เนื้อหมูมากน้อยเท่าไหร่เนี่ย
ถ้า ถ้าก็หมูโลนึงหนังหมูโลนึงอย่างละโล
โอเค
เป็นหนังหมูที่เขาสไลด์มา มันจะเป็นหนังหมูแพ็คมาน่ะ ประมาณโลครึ่ง แล้วก็ ใส่โลนึง แต่ถ้าเราไปสั่งที่เขียงหมูเราก็สั่งโลนึง
เริ่มหอมละ
คั้นจนหอม
จะมีใครอยากกินไหมเนาะ มาเด้อเดี๋ยวตุ้มเพื่อนเพลงจะส่งไปให้ คั้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วยสิ
ร้องบ่เป็น
ไม่
มันจะเป็นอีกาฮ้องเพลงเสียงเพี้ยน
ร้องอะไรร้องเพลงอะไรเป็นมั่ง
ร้องเพลงไม่เป็นไม่เพราะ
ไม่เชื่อ เอาสักนิดนึง
<laughs> มีแต่ร้องไห้เป็น
โอ้จะร้องทำไมร้องไห้ไม่ชอบคนร้องไห้ ไม่ชอบคนอ่อนแอเบื่อรำคาญ
ร้องไห้เพราะความสำเร็จงูใช่จะเสียใจทุกอย่าง
นั่นแหละจะร้องไห้จะเสียใจจะดีใจก็เก็บไว้มั่ง
เดี๋ยวปั้นดูก่อนได้ยัง
ยังยังยัง
อีกนิดนึง
อืม
ถ้าคนไม่แข็งแรงจริงกรุณาใช้สามีทำนะจ๊ะ
เพราะว่าต้องใช้แรงเยอะมาก
ใช่ มันต้องนวดจ้ะ หอมแล้วนะ หอมแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงขออีกนิดนึง
ไม่เริ่มหอม
เริ่มหอม
หอม กลิ่นกระเทียมออกแล้ว
เห็นยายพรเขาคั้นอ่ะเขาแบบคั้นจนเหนียวอ่ะ
ใช่คั้นจนแบบมือแกอยู่อย่างเงี้ยจนจนมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไร มันล็อกอ่ะ
อ๋อ
แต่กระเทียมแกใส่เยอะมันเลยหอม แต่ถ้าสำหรับน้าไม่ชอบกระเทียมก็ใส่แค่นี้แต่หนูอะถ้ายี่สิบบาทกับหมูโลนึงน่ะมันจะหอมพอดี
เหรอใส่อีกนิดไหมล่ะยังไง มาพูดที่ข่อยแกะ พอพอ
อีกหน่อยนะ
โอ้ใครกินนี่ อืม
เอาใส่กระเทียมเยอะไม่ใช่ว่ามันแค่หอมนะมันป้องกันไม่ให้ เสียด้วย
โอเคโอเคงั้นใส่ได้ คือเป็นคนไม่ค่อยชอบกินแบบ หัวหอมกระเทียมอะไรเงี้ย โตมาก็เลยกระดูกไม่แข็งแรง
มันช่วยกระเทียมช่วยในเรื่อง ไขข้อกระดูกได้ถ้ากินสดได้ยิ่งดี
อืม แต่ทำไงได้คือมันมันไม่ได้กินตั้งแต่เด็กแล้วมันก็เลยไม่คุ้นชินก็ช่างหัวมันเถอะ เดี๋ยวจะคิดอะไรกับสังขารมันมากมาย
คนเราตายทุกคน
อืมมัน อยู่ไม่พอร้อยปีหรอก ใครอยู่พอร้อยปีก็ดีใจด้วยแต่เราไม่อยากถึงร้อยปีหรอก อยู่ร้อยปีแล้วต้องมาตะบันน้ำกินก็ไม่เอานะ อ่า วันนี้เราทำแหนม มาดูวิธีการปั้นแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงใส่ถุงอะไรอะ ปั้นกันง่ายๆอย่างเงี้ย มาเด้อ ใครจะมากินกับตุ้มเพื่อนเพลงอ่ะ ครับครับ แหนมจะแหนม ทำกินจ้า ไม่ได้ทำขาย
พอแล้วค่ะ
ของเฮียไก่ทำก้อนใหญ่ๆเนาะเจ๊
เนี่ยทำใส่ถุง
แกงใส่ถุง
อ๋อ
แล้วก็พับครึ่งจะเป็นแท่ง
เออเออ
ว่าจะทำเป็นเหรอ
เออ เก่งอ่ะ โอ้คนงาม ทำอะไรก็เก่ง ทำอะไรก็แซ่บ
ไม่แซ่บตรงกระเทียมมันน้อย
อย่าให้กินเยอะนักเลยมัน ไม่ค่อยถูกใจ แค่มันไม่คาวก็พอแล้วแหละ มาจ้า มาจ้า ทำแหนมกินเอง
ว่าจะซื้อ ปลาร้ามาตำแจ่วให้เลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้จะไปซื้อปลาร้าที่ไหน
มันไม่ยากหรอกวันเอ้ย ทำก็ไม่รู้จะกินกันหรือเปล่าหรอก
งั้นไม่เดี๋ยวทำมาจากบ้านส่งขึ้นมา กับแคบหมูทอดเอง ให้ให้น้าเขาทอดเอง อยากกินเร็วๆก็ฝากสี่ศูนย์เจ็ดมา แล้วก็ไปเอาเอง อยากกินเนื้อหมูแห้งก็บอกเด้อ หมักตากมาให้ปลาแห้งถ้าหน้าฝนถ้าช่วงช่วงฝนมีปลา
อันนี้ของน้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ถ้าจะใส่ถุงนั้นของเฮียไก่
อืม
ก็ไม่ต้องก้อนใหญ่มากก็ได้นะ ใหญ่มากนะถ้าใส่ถุง
ก็ครึ่งหนึ่งแล้วก็พับ
อ๋อ
มันจะได้เป็นแท่ง
โอ้ยเยอะว่ะ เท่ากับสองโลนะเนี่ย
ก็คั้นแล้วได้เกือบสามโล หมูหนึ่งโลหนังหนึ่งโลก็ใส่เครื่องอีกเกือบสามโล สามโลเนี่ยเราได้เงินเป็นพัน
เก็บไว้เก็บไว้ได้กี่วัน
มีจาน อ๋อไม่ใช่
เก็บไว้ได้กี่วัน
ใส่ตู้เย็นได้ตลอด อย่าให้โดนอากาศอย่าลืมเอาออกมากินแล้วก็ เอาวางไว้ข้างนอก มันก็จะเสียหมายถึงว่าอากาศมันเข้า
หมายถึงว่าถ้าเราจะเอาเอาออกมากินเราก็แยกเฉพาะที่ออกมากินแล้ว
แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นใช่
เราก็รีบเอาเข้าตู้เย็นไปเลย
สำหรับที่กินนานๆถ้าอยากกินนานก็ฟรีซได้
ต้องเข้าช่องฟิตไหม อ๋อ
ถ้าอยากไม่นานก็เอาไว้ช่องธรรมดาแต่ต้องมีแต่ต้องเย็นนะเย็นให้ถึง
ตู้น้ำนี่ก็น่าจะเย็นอยู่นะ
เย็น
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เปิดหรอก
เย็น อยู่บ้านน่ะทำปุ๊บ ไม่ถึงห้าวันหมด
เหรอใครกิน
นอน อยู่อ้วนกิน
ทำทีเยอะไหม
ทำทีครึ่งโลทำครึ่งโลเสร็จปุ๊บมาคั้นออกมาก็จะได้โลนึง
แต่ไม่ได้ใส่หนังหมูเยอะขนาดนี้
ใช่ ใส่อยู่แต่ไม่ได้เยอะ
หนังหมูนี่พอมันโดนเครื่องนี่มันจะนิ่มลงนะ
หนู หนูเอาไปลวกน้ำอุ่นเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นแข็งแข็งแข็งไม่น่ากิน
อ๋อ อ๋อ
หนูก็เลยเอาน้ำน้ำร้อนลวก
อ๋อ
แล้วก็ทำให้มันสะเด็ดไม่ให้มันมีน้ำ
อ๋อเออ นั่นอร่อยตรงหนังเนี่ยนะ
กระเทียมอ่ะ ทำส้มหมูอ่ะใช้กระเทียมไทยกระเทียมกลีบเล็กมันจะหอม
ที่จริงถ้าเป็นเส้นๆนั้นน่าจะดึงออกนะ เส้นเมื่อกี้เส้นอะไรเส้นเส้นมันเหรอ
ไม่ไหนไม่มีมันเป็นหนังหนังล้วนๆนั่นเองไม่มีมัน ไอ้ที่มันคือหมูสามชั้นหมูหมูผสมมัน พอยัง ในกล่องพอยัง